เกษตรกรเฮดังๆ อนุวัติแจ้งข่าวดี ธกสช่วยเหลือคนละ หนึ่งหมื่น บาท จะเป็นการช่วยเหลือแบบไหนไปฟังกันเลยค่ะ
มาแล้วจ้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ของธนาคารธกสนะครับ ต้องเป็นเกษตรกรหรือว่าลูกจ้างเกษตรกรนะครับ สามารถยื่นกู้ได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คุณสมบัติอ่านตามนี้เลยฮะ อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ คนกู้ต้อง ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ กู้ได้ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ปลอดต้นปลอดดอก หก เดือนด้วยกันนะครับ ระยะเวลาของสัญญาคือ สาม ปีครับ คุณสมบัติที่สำคัญก็คือว่าต้องไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไป ลงทะเบียนได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะครับ ขึ้นอยู่ที่ด้านบนแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยพอคุณสมัครเข้าไปเสร็จปั๊บ ทางสาขาในจังหวัดของคุณจะติดต่อไปนะครับ เพื่อมาทำสัญญาครับ ลืมไปนะครับ ระยะเวลาสิ้นสุดสัญญา หรือว่าระยะเวลาในการขอกู้เนี่ยวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสี่ นี้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาบอกข่าวดีนะคะ ธกสได้ทำการปล่อยกู้สู้ภัยโควิด สิบเก้า คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ พร้อมเปิดพักหนี้เงินต้น หก เดือนค่ะ แต่ก่อนไปรับชมเนื้อหานะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สำหรับธกสนะคะ ได้ปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า กู้ได้สูงสุดคนละ หนึ่งหมื่น บาท เริ่มแล้ววันนี้นะคะ พร้อมขยายเวลาพักชำระหนี้เงินต้น หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะ นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้เปิดเผยว่า ธกส ได้เปิดให้บริการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำหรับเกษตรกรลูกจ้าง ภาคการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการเป็นหนี้นอกระบบ วงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ปลอดชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยใน หก เดือนแรก วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องใช้หลักประกัน ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน สาม ปี เรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับคุณสมบัติผู้กู้นะคะ จะต้องเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างภาคการเกษตรที่มีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินฉุกเฉิน เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ จะได้วงเงินสินเชื่อคนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ระยะเวลาการชำระหนี้ก็คือสามารถชำระหนี้คืนเป็นรายเดือน โดยปลอดชำระเงินต้นแล้วก็ปลอดชำระดอกเบี้ย หก เดือนแรกนะคะ ชำระแล้วเสร็จไม่เกิน สาม ปี สำหรับหลักประกันนะคะ เป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำหรือหลักทรัพย์ใดๆเลยนะคะ อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาขอกู้โครงการนะคะ สามารถทำได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้นะคะ สำหรับเงื่อนไขการพิจารณาสินเชื่อนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ตรวจสอบเครดิตบูโรนะคะ โดยใช้ผลคะแนนมาพิจารณาผ่อนปรนจากสินเชื่อปกติของธนาคารนะคะ สอง ต้องไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ หรือต้องมีสถานะปกติเท่านั้นนะคะสำหรับช่องทางแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นี้นะคะ สามารถทำได้ที่ ไลน์ Official นะคะ บี เอ เอ ซี Family นะคะ หรือธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ โทร ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้าห้า นะคะ นอกจากนี้นะคะ ธกส.ยังได้กำหนดพักชำระหนี้เงินต้นให้กับเกษตรกรและบุคคลผู้ประกอบการนิติบุคคลสหกรณ์ไม่รวมสหกรณ์ออมทรัพย์ของข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบุคคล กองทุนหมู่บ้าน หรือชุมชนและองค์กรที่มีสัญญากู้เงินและมีเงินต้นคงเป็นหนี้ก่อนวันที่หนึ่ง เมษายน หกสี่ และเป็นหนี้ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน หกสี่ เป็นต้นไป และต้องไม่เป็นหนี้ตามโครงการนโยบายรัฐ หรือโครงการที่ได้รับการช่วยเหลือหรือมีเงื่อนไขตามมาตรการอื่นๆ จำนวน สองจุดแปดสอง ล้านราย และเพื่อความคลายกังวลใจและลดภาระชำระหนี้เป็นการชั่วคราวให้แก่ลูกหนี้ โดยลูกหนี้สามารถนำเงินงวดที่จะต้องชำระหนี้ไปเป็นสภาพคล่องในการดำเนินชีวิตประจำวันและการประกอบธุรกิจต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและครอบครัวพี่น้องเกษตรกรมากที่สุดนะคะ ใครที่ไม่ติดบูโรหรือสถานะการเงินปกตินะคะ สามารถแจ้งความประสงค์นะคะ ขอกู้เงินนะคะ ได้ที่ ไลน์ Official ของ ธกส.นะคะ แอด ไลน์ นะคะ แอท บี เอ เอ ซี Family นะคะ สามารถ แจ้งความประสงค์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ